เอามาอีกถ้วยตะไลหนึ่งเร็ว
ไม่ไหวแล้วครับด็อกเตอร์ครับ มันหมดแรงแล้วครับ
อะไรของแกวะยังหนุ่มยังแน่นเอาไงดีวะ อย่างไอ้นี่ สงสัยต้องเล่นเครื่องสะกดจิตซะแล้วมั้ง
อย่าดีกว่าพ่อ เดี๋ยวตายซะก่อน
อย่างนี้มันต้องเสี่ยงเว้ย
ด็อกเตอร์พอนะครับ ปล่อยผมไปเลยครับ
แต่เธอก็ไม่สนใจเธอนั้นผูกพันกับฉันอยู่ และเธอก็ได้ถามว่าฉันน่ะรักเธอไหมนะเธอน่ะอยากรู้มา ไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงมาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เท่าไรฉันมีแต่เธอไม่เคยสนใครมาไม่รักไม่รักไม่รักได้ไงถ้าเจออย่างนี้แล้วฉันไม่รักฉันจะมีหัวใจไว้ทำไม